เกือบไปแล้วค่ะเพื่อนๆ เวลาพาน้องหมาเข้าสวนทีไรเขาจะชอบมุดเข้าไปข้างไอ้ใต้กระบะแปลงปลูกผักนะคะ แล้วทีนี้มันก็จะมีตัวแตนนะคะ ไล่ต่อยน้องหมานะคะ แล้วก็เลยเอะใจว่าเอ๊ะมันมีรังแตนหรือเปล่า ข้างใต้ กระบะนี้ ก็เลยลองเอากล้องส่องข้างล่างดูนะคะ โอ้โห แบบว่ารังใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ทั้งไข่ทั้งตัวแม่เลยนะคะ แล้วก็เลยไปเอาสเปรย์ที่ ใช้สำหรับฉีดพวกต่อพวกแตนนะคะ แล้วก็เลยรอทั้งคือก็กล้าก็กลัวนะคะเพื่อนๆ ก็เลยแบบตัดสินใจฉีดสเปรย์เข้าไป เขาก็เริ่มตาย เริ่มได้กลิ่น เริ่มหล่นลงมา แล้วก็ยังบินอยู่นะคะ บางตัวก็จะบินมาต่อยเรานะคะ แต่ว่า เราก็จะฉีดสเปรย์ใส่ นะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะมึน เมาแล้วก็ตายนะคะ แล้วก็ โอ้โห แบบว่าน่ากลัวมากนะคะ แบบว่ายั้วเยี้ยแล้วแบบว่าตกลงมาเลยนะคะเพื่อน โอ้โห แบบ ถ้าน้องหมาเข้าไปนะคะ หรือไม่ลูกสาวนะคะ ก็คือลูกสาวจะชอบเข้าไป ในสวน แล้วก็จะชอบเก็บถั่ว ดูสิคะเพื่อนๆ เขาจะแบบหล่นลงมาแบบว่ากองอยู่กับพื้นเต็มเลยนะคะ น้องจอยก็จะชอบไปเก็บถั่วเก็บอะไรกินนะคะ แล้วก็ กลัวว่าจะโดนแตนต่อยนะคะ เราก็เลยแบบว่าตัดสินใจเอาสเปรย์ไปฉีดเลยนะคะ คุณสามีด่าใหญ่เลยนะคะ บอกว่าทำไมเธอไปฉีด ใส่รังแตนแบบนั้น เดี๋ยวเขาก็โดลุมเธอหรอกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ เราจะรอให้สามีมากำจัดให้ทีก็ รอคงแบบว่าไม่รู้เมื่อไหร่จะมา กำจัดรังแตนให้นะคะ ก็เลยกำจัดเองเลยนะคะ ก็กลัวอยู่นะคะ แต่ว่าดูสิคะเพื่อนๆ โอ้โห แบบ มันน่ากลัวมากเลยอะ คือแบบถ้าโดนแบบว่าโดนต่อยแบบว่า โอ้โห แบบวันนั้นวิ่งรุมน้องหมา 3-4 ตัวนะคะ น้องหมาร้องจากเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็เลยได้มีโอกาส มาดูว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับใต้แปลงผักเรานะคะเพื่อนๆ ก็โล่งใจไปอีกเปราะหนึ่งนะคะ โล่งใจไปอีกเปราะหนึ่ง เราก็ต้องจับตาดูอีกทีนึงนะคะว่าในสวนตัวไหนที่ยังไม่ตายนะคะ เขาก็จะไปหาทำรังใหม่นะคะ ครั้งที่แล้วนะคะก็ เจอ ตรงประตูเลยทำที่ประตูไอ้ที่จะเข้าหลังบ้านเลยนะคะพอดีคนที่เข้ามา ฉีดยาฆ่าหญ้ามา ทำทรีทเมนต์ที่สนามหญ้านะคะ ไม่แน่ว่าเขาโดนตัวแตนต่อยหรือเปล่านะคะ แต่รังนั้นใหญ่มากเลย อันนั้นก็โดนกำจัดไปเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นรังที่สองของซัมเมอร์นี้นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าพอจะ หมดหน้าร้อนเนี่ยจะมีมาทำรังอีกไหม เดี๋ยวเรามา ต้องมาเดินรอบๆบ้านดูนะคะเพื่อนๆ ก็ยังมีเหลือนะคะ ส่วนที่เขาก็ยังเริ่มตกลงมาเรื่อยๆอยู่ พอดีว่าสเปรย์ขวด แรกหมดนะคะ เพราะว่าเราใช้มาครึ่งขวดแล้วก็เลยไปหยิบเอาขวดใหม่ใน โรงจอดรถมานะคะ แล้วก็พอฉีดให้เขาตายหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่น้องจอยก็จะเอารังมันออกมานะคะเพื่อนๆ จะดูซิว่าไข่ เยอะไหม รังที่แล้วนะ โอ้โห เพื่อนๆไข่นี่เต็มเลยอะค่ะ แบบว่า คือแบบไข่อ่อนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาแตกออกมาหมดทุกตัวนี่ โอ้โห ไม่รู้ว่า จะกี่ร้อยตัวนะคะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งรอก่อนนะคะ เพราะว่ารอให้เขาไอ้นี่ก่อน รอให้เขามึนให้เขาเมายาก่อน แล้วเราค่อยจะไปสอยเอาไอ้ ตัวรังมันออกมานะคะ โอ้โหก็ยังมีดิ้นมีอะไรอยู่นะคะ ยังไม่ตายหมดเลยนะ